นะคะ แอบบอกนิดนึงค่ะโอ้โห ส่งต่อความสุขกันใหญ่เลยนะคะอยากจะอยู่ในนั้นด้วยจังเลยค่ะตอนนี้นะคะแถวใกล้เข้ามาแล้วนะคะใกล้เข้ามาแล้วค่ะอยู่ที่สีชมพู pink color ตอนนี้อ๋อหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะอยู่ๆก็มา pink color กับเรานะวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ส่งต่อความสุขกันนะคะกับกิจกรรมการนี้เลยส่งสุขปีใหม่ส่งต่อน้ำใจให้กันค่ะจากบริษัททรูนั่นเองร่วมกับทางสยามพารากอนนะคะจากกิจกรรมพิเศษแบบนี้กันนะคะตอนนี้แถวมาถึงสีชมพูแล้วและทุกท่านเลย ผ่านมาที่พี่เสื้อสีฟ้าแล้วค่ะมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้าสีน้ำเงินแล้ว
ช่วงนี้เนี่ยใกล้จะเข้าสู่ในส่วนของสีน้ำเงินแล้วค่ะ
เข้าสีน้ำเงินแล้วนะสีน้ำเงินแล้วนะคะ
ดูที่ว่าก่อนที่จะมาถึงสามสิบท่านสุดท้ายนะคะ จะอยู่ที่สีอะไรนั่นเองในช่วงนี้ผ่านจากสีชมพูค่ะมาเป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินแล้วนะคะก็ส่งต่อมาเรื่อยๆนะคะส่งต่อมาเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวตรงนี้พี่ต้องขออนุญาตนะคะ
สองพันคน เยอะมากๆวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเนี่ยพี่ๆครูทุกท่านเนี่ยมาร่วมกิจกรรมพิเศษกันแบบนี้ แน่นอนเลยว่า เราจะได้เจอเจอกับภาพบรรยากาศสนุกสนานแน่นอนค่ะ
พี่ยอดเตรียมนะใกล้ถึงแล้ว
นอกจากในวันนี้นะคะสุดค่ะนะคะใกล้จะถึงสามสิบคนสุดท้ายแล้วนะเราจะช่วยกันนับถอยหลังนะคะเดี๋ยวฉันเดินไปด้านโน้นดีกว่านะคะว่า มาถึงบริเวณตรงไหนแล้วนั่นเองค่ะมาเลยนะมาด้านนี้นะคะกับสามสิบคนสุดท้ายที่จะมาร่วมเขาดาวกันนั่นเองนะคะเอาล่ะเอาล่ะนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้นะกล่องของขวัญมาเรื่อยๆนะมาแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเอง แอบมองแอบมองก่อนนะใกล้แล้วเนี่ยค่ะใกล้จะถึงสามสิบ เอาละค่ะใกล้แล้วนะคะสามารถที่จะมาเจอเจอกันได้เลยมาร่วมนับเขาดาวนะคะจากสามสิบนั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ หนึ่งพัน คน <laughs> เป็นไฮไลท์ของ หนึ่งพัน คนวันนี้นะจะเริ่มนับกันแน่นอนนะตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยคุณพี่บอกว่ารอที่จะส่งความสุขนะคะไปยังบริเวณด้านหน้าแล้วนั่นเองนะตอนนี้ใกล้แล้วนะคะใกล้จะมาถึงสามสิบคนสุดท้ายนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรมพิเศษเรียกได้ว่าเราจะเขาดาวพร้อมๆกันแล้วหลายๆคนก็จะนับพร้อมๆกันนะคะจากสามสิบมากแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจอเจอกันแน่นอนมาร่วมเขาดาวด้วยกันดีกว่านะคะใกล้จะมาถึงแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วนะใครที่มองไม่เห็นด้านนู้นเนาะดูจากจอด้านบนได้เลยนะคะดูจากจอด้านบนได้เลยค่ะ อัปเดตอัปเดตนิดนึงนะส่งมือบ๊ายบายได้ด้วย เอาล่ะนะคะตอนนี้ใกล้แล้วค่ะดิฉันอยากมาดูนะใกล้จะถึง สามสิบแล้ ใกล้แล้วนะคะ
ส่งสัญญาณให้หญิงด้วยนะคะ
นี่เลยนะคะตอนนี้ฉันอยู่ณบริเวณที่จะเขาดาวน์นะคะสามสิบท่านนั่นเองค่ะคุณหญิงค่ะ
อยู่ตรงบริเวณตรงเวทีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มสามสิบปุ๊บคุณกุ๊กไก่ส่งต่อเลยนะคะสัญญาณมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ได้เลยนะคะกับงานในครั้งนี้นะคะส่งสุขปีใหม่ส่งต่อน้ำใจนะคะให้แก่กันนะคะต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆไล่มาตามกล่องของขวัญมานี่เลยค่ะ
เอาล่ะนะคะคุณหญิงค่ะตอนนี้นะใกล้แล้วค่ะอดใจรอสักครู่เดียวค่ะใกล้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะส่งต่อความสุขนี้นะคะไปพร้อมๆกันค่ะ เอาล่ะเสียงตบมือมาแล้วค่ะคุณหญิง
อ้าว
จากต้องเสียงมาแล้ว มาแล้วค่ะ
พี่ๆสื่อมวลชนคะใกล้แล้วนะคะ
บอกว่าสามสิบแล้วค่ะ คุณหญิงค่ะสามสิบยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบแปด
ช่วยกันนับดังๆนะคะ
ขอโทษนิดนึงนะคะ เท่าไหร่แล้วคะยี่
ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ
สิบแปด สิบเจ็ดหยุดก่อนนะคะสิบเจ็ดหยุดก่อนสิบหก มาถึงสิบแล้วนะพร้อมกันนะคะ หยุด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 เดี๋ยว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 
ไปแล้วค่ะแปดค่ะแปดหยุดก่อนนะคะตอนนี้อยู่ที่แปดค่ะ
หญิงต้อง